อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นอำเภอที่ขึ้นชื่อเรื่องอากาศดี ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ และได้รับฉายาว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนใต้ หลายคนอาจรู้จักลานสกาในฐานะแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ แต่จริงๆ แล้วที่นี่ก็มีคาเฟ่สวยๆ บรรยากาศดี ซ่อนอยู่หลายแห่งเหมือนกันค่ะ ดังนั้นวันนี้เราเลยเลือกสามคาเฟ่ยอดฮิตในลานสกามาแนะนำ เผื่อใครที่กำลังวางแผนมาเที่ยว จะได้มีไอเดียในการแวะพักและถ่ายรูป ถ้าพร้อมแล้วไปดูร้านแรกกันเลยค่ะ
ค่ะส่วนสถานที่แรกที่เราจะมานะคะ ก็จะเป็นลานสกาฟาร์มแกะนั่นเองค่ะ ซึ่งที่เราเลือกสถานที่ลานสกาฟาร์มแกะเป็นที่แรกนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นสถานที่ยอดฮิตอย่างแรกเลยนะคะ ในลานสกาค่ะ และสองนะคะ อย่างที่เราเห็นได้ชัดเลยค่ะ ว่าจะมีแกะมากมายนะคะ ให้เราไปถ่ายรูปกับน้อง ได้ไปเล่นแล้วก็ได้ไปให้อาหารน้องด้วยค่ะ หลังจากนั้นมีอะไรอีกคะพี่ลูกปัด
เออนี่นะคะ อีกสถานที่หนึ่งสำหรับเด็กๆนะคะ ก็คือสวนน้ำนะคะ อยู่ด้านหลังเออร้านเบเกอรี่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะไปให้อาหารแกะกันนะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
ใจเย็นลูก
โอ้เดี๋ยว นี่นะคะ เราก็ให้เด็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นส่วนกับให้อาหารน้องปลาค่ะ ซึ่งทางเจ้าของร้านบอกมานะคะ ว่าก่อนจะให้อาหารน้องปลาเนี่ยเขาจะให้เป็นคนแบบนี้นะคะ เราจะต้องเอาเนี่ยมาเติมกับน้ำตรงนี้ก่อนนะคะ พี่ลูกปัดว่าประมาณนี้พอไหม
ได้
ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิด อ่า ปลาค่อนข้างจะ ดุนิดหน่อยนะคะ ทุกคนระวังเด้อ มามาลูกมา นอกจากจะให้อาหารกับน้องแกะน้องปลานะคะ เราก็จะสามารถมาถ่ายรูปเช็คอินได้หมดเลยค่ะสถานที่ตรงนี้แล้วก็ตรงส่วนร้านอาหารนะคะ เราถ่ายได้หมดทุกที่เลยค่ะ ใช่ไหมคะพี่ลูกปัด
ใช่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกันไปที่ทางฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปสวนน้ำกันค่ะ ตามมาค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาถึงจุดที่พักกันแล้วนะคะ อยู่ทางขวามือด้านล่างนะคะ สามารถเดินลงไปได้เลยนะคะ มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ
ทุกคนคะ ห้องนั้น มีกุญแจค้าไว้ด้วยค่ะ หรือว่า หรือว่า เอ๊ะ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  ไม่ดีนะคะทุกคน ไม่ดี ไม่ควรทำค่ะ ไปกันต่อค่ะ
นะครับและสถานที่ต่อไปที่เราเลือกคือ Cloudy White ลานสกานะครับ สถานที่นี้มันเป็นมินิมอลครับ แนะนำคนที่ชอบมีความสไตล์มินิมอลมาเที่ยวได้ครับ อ่าจะใช้อีกนี้ก็คือแบบถ่ายรูปจะเห็นวิวด้านหลังเป็นภูเขา ชัดเจนแล้วก็ที่นี่ก็คือมีทั้งน้ำอร่อย แนะนำมาได้ครับ
ใครที่ชอบความสงบนะคะ ก็มาได้ด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่มีที่เงียบๆอีกเยอะแยะเลย
อันนี้นะคะผมเลือกที่จะสั่งเอสเปรสโซ่มานะครับ
ของหนูก็จะเป็นนมสดสตรอเบอรี่นะคะ ตามงบ คาเฟ่นี้นะคะก็จะมีชั้นสองด้วยนะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันไป
ในมุมนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของคาเฟ่นะครับ เป็นมุมที่เงียบสงบนั่งสบาย มีปลาคาร์ฟให้ดูด้วยครับ แล้วก็มีน้ำตกเล็ก
ยายใช้เขียนห่วงนะคะ กระโดดลงไปเลย
ๆ แนะนำมานั่งได้นะครับ
นั่งชิวๆได้
สถานที่สุดท้ายที่เราเลือกมานะคะ ก็คือ Today Cafe นั่นเองค่ะ
ที่เราเลือกสถานที่นี้นะคะ เพราะว่าเออบรรยากาศดีแล้วก็วิวสวยด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคนรักธรรมชาติค่ะ
ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะ ตอนก่อนจะมาจะมีรถมาให้ด้วยค่ะ มีให้มีรถมาให้บริการนะคะ เราสามารถเดินก็ได้หรือจะขึ้นรถมาได้ก็ได้นะคะ และแน่นอนค่ะว่าที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ เราสามารถมาสูดอากาศแล้วก็มาถ่ายรูปได้เลยนะคะ ที่นี่ค่ะ Today Cafe ค่ะ เย้ อย่างที่เห็นนะคะว่าสถานที่นี้มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากเลยค่ะ จะถ่ายกับของที่เขาตกแต่งมาให้ก็ได้ หรือจะถ่ายกับบรรยากาศที่เห็นตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ
นี่นะคะก็เป็นบริเวณจุดเช็คอิน หรือว่าหน้าร้านที่ไว้สั่งเมนูอาหารแล้วก็น้ำนะคะ นะคะ มายืนมายืนในร่มเดียวกับเราไหมคะทุกคน
อะไรของอีมนุษย์ตัวนี้วะนะ
ที่ว่ามี <laughs> ก็ไม่ได้อะ
พักด้วยอ่ะ ดาราสาว
บรรยากาศที่นี่สวยมาก ทำไมก็เป็นบรรยากาศสวยอะ
ทุเรียนแน่เลย
เออทุเรียนแน่ๆ
กูว่าแล้ว
อันนั้นน่ะมังคุดแน่ๆเลย
ใช่ทุเรียนแน่ๆเออ
ไอ้เหลืองๆก็ต้องมังคุดแน่ๆ
กูว่าด้วย
เออ
ไม่